สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตามและกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราในภายภาคหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เป็นหนึ่งนะ โหมดสน โหมดโปรแกรมเมอร์เลย โอ้ เอฟ พี เอส ต่ำเกิน โหมดธรรมดาก็พอเนาะ แล้วก็ โอเค ตามนี้ ขอเข้า Marketplace แป๊บหนึ่งนะ อ่า ตอนนี้นะครับ โอ้โห อันนี้น่ากลัวมอด อืม ตอนนี้แถมผมเหลือศูนย์ อันนี้คือฟรีเนาะ ฟรีก็เยอะอยู่นะ ขอดูของฟรีหน่อยนะ ผมก็เคยเติมไปหลายแมปอยู่ แต่ว่าไม่เติมแล้วครับ เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่เติมแล้ว อืม อ่า เดี๋ยวให้คุณผู้ชมคิดเห็นมาก็แล้วกันนะ ว่าจะผมลงอะไร อันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ยานอวกาศ เหมือนเป็นสถานีอวกาศ มี Frost Planet ก็คือโลกน้ำแข็งเนาะ อืม โลกน้ำแข็งหรืออะไร ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้นะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์มาได้ว่าจะให้ผมเล่นอันไหน มอดนี่อะไรนะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแป๊บนึง อ๋อ เป็นปราสาทมีข้าวมีอะไรแบบนี้ อืม ใครอยากให้ผมเล่นเดี๋ยวผมขอโหลดไว้ก่อน ผมโหลดแล้วนะ โอเค งั้นผมโหลดไว้หมดเลยนะ โหลดหมดทุกอันนะ ผมโหลดให้หมดก่อน แล้วก็คุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นอันไหนก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้ ขออนุญาตโหลดก่อน แป๊บนึงนะ ขอโหลดแป๊บ ก็คือผมเล่นหมดนะ อะไรแบบนี้เนาะ โอเค อ่า อยู่ไหน อืม ประมาณนี้ก่อนไหม สามแมป อ่า แอสโทรนอตด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ จำไม่ได้ว่าผมซื้อแมปอะไรไปอีกไหม แล้วก็นี่ แบบนี้ใครอยากให้ผมเล่น นี่แบบนี้แบบนี้ ใครอยากผมเล่นทิ้งคอมเมนต์มาได้เลย อ่า ให้ทิ้งคอมเมนต์มานะว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไร เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู โอเคนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู อ่า แบบสุดท้ายที่น่าจะดาวน์โหลดแล้วก็คือ The Human Body เป็นร่างกายมนุษย์ ก็เหมือนเป็นเหมือนแลบวิจัยอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครอยากผมเล่นแบบอะไรที่คอมเมนต์มาได้เลย มีคนมีข้อความเข้า อ่า โอเค งั้นผมเล่นนะ อ่า เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ โอ้ เซิร์ฟเวอร์มี Ghost Hunt ด้วย อ๋อ อันนี้โอเค งั้นเราไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ คุกก็ได้นะ เอาเป็นคุกเนาะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะ อืม เรามาลองเล่นดู เราโหลดก่อนนะ เพราะว่าเป็นแบบที่ยังไม่ได้เล่น เราจะลองมาแหกคุกดูไหม ไม่รู้ว่าคุกจะเป็นยังไงนะในการเล่นแบบคุกอะ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นแล้วก็ความคิดส่วนตัวนะ เป็นความคิดส่วนตัว อ่า ตอนนี้โหลดอยู่นะ อ่า มาละ อ่า ตอนนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ Play Prison โอเค เล่นแบบคุกละ ก็คือมันขึ้นมาว่า Play Prison ไหม แบบ Prison แปลว่าคุกนะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะ General World แป๊บนึง Loading Resurround Resurround แปลว่ารอบๆ อ่า มันโหลดรอบๆ อืม รอบๆ เนาะ อ่า
ไมแมททีเรียล
Survival โอเค A little go โอเค
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีย์วงเล็บเหลี่ยมปิด คิงด้าสี่สิบสาม
Go to my โอ้แหลก
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีย์
อ่า my แป๊บนึงนะ ขอขุดมันก่อน เหมือง เหมือง เหมืองอยู่ไหน นั่นสิประเด็นคือเหมืองอยู่ไหน อ๋อ เหมืองอยู่นี่ โอเค Someone โอ้ย เขาไม่อ่านนะตรงนี้ อ่านก็คือแบบ โห อะไรเนี่ย ขึ้นมาเพียบเลย เขาไม่อ่าน
Quest completed. Well done. Upgrade your
Upgrade your pickaxe ไว้ ลวง อีหยังวะนี่ เราต้องใช้ สิบ cobblestone ใช่ไหม โอ้มีถ่านด้วย โอเค เราต้องเอาถ่านไปด้วย น่าจะไว้เผาอะไรประมาณนี้ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ
Boost gain for two minutes earn two x gold. Quest completed. Well done.
แป๊บนึงนะ อ่าฮะ
เช็ค
โอ้
ว
ขออนุญาตแป๊บนึง Repair pickaxe อ๋ออันนี้ repair pickaxe ได้ Upgrade pickaxe ห้าร้อยโก สาม scrap ทองอยู่ไหนนะ ทอง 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 ต้องลงลึกกว่านี้ เราไม่มีสครับนะ แป๊บนึงนะ เราจะเล่นตาม quest นะ โอเค ขออนุญาตโหลดนะ
Contraband can be sold to Hunt for perk and reward.
อือฮึ Talk to Pado Pado คือใคร อันนั้นสิประเด็น Pado คือใคร Pado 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 อันนี้ไงมาดู
วงเล็บ Quest completed. Well done. Boost gain. Next two minute Enjoy increase mining speed.
Dig up
Quest completed.
the
Well done.
โอ้ ตอนนี้เราขุดเร็ว ขึ้นเยอะเลยครับ จังหวะนี้ครับเราต้องขุดเหมืองกันต่อไป เพื่อรับใช้ครับ คือเราอยู่ในคุกเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือ
Boost gain. Next two minute Enjoy increase movement speed. Quest completed.
Talk to Luck
Well done.
Talk to Lucky
Upgrade herb to mine more efficiently.
อ่า Talk to Lucky เสร็จแล้ว อ่า เราไม่อ่านเนาะ
Boost gain. Next two minute Enjoy Quest completed. Well done. วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด
เหมือนกันต่อ
Boost gain. Gain an extremely rare block. Quest completed. Well done.
Level up to my B เฮ้ย
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด You have found a cobblestone trophy. Go to your cell to place it. Don't let the warden catch you.
เราอะไรไปขายได้บ้างไหม ทองมันหาจากยังไงฮะ
วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด
สโตนสองโก
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด
Test material
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดด
อ่า
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
ทำไมมันต้องอย่าง
พันโดแคนบายแดด
เนาะคุณผู้ชม
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
เออ
พันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
แล้ว เราขายที่ไหนอะ
พันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยม
ขออนุญาตเพหนึ่งพันโก แล้วมันขายที่ไหน
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บ
คือยังไงอะ คือขายยังไง อ่า คือขายยังไง
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
อ๋อ
ยูโซ วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด พันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยม
แล้วถ้าเราคลิกอะ อ๋ออุ้ย
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
ต้องการอีกหนึ่งสแครป
ยูโซ ไมโกฟรอม เอ ไอ
อันนี้ได้เท่าไหร่
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิดยูโซหนึ่งมิสติกวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิดพันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิดพันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิด
ตอนนี้เราต้องการหนึ่งสแครป
พันโดแคนบายแดดวงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีวงเล็บเหลี่ยมปิดพันโดแคนบายแดด
ต้องการอีกหนึ่งสแครปอะ เนาะคุณผู้ชม จะได้อัพ pickaxe ไง คือ pickaxe ไม้มันก็เชื่องช้าละ โอเคแป๊บนึง เราเลือกที่จะขุดมาเนาะ
My material and sell them to get gold.
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึง ขึ้นยังไงก่อน โอ๊ยไอ้สแครปมาแล้ว ตอนนี้เรามีสแครป อืม อืม เอาล่ะ ผมยังจะไม่ไปโซนต่อไป อันนี้ repair repair อัปเกรด pickaxe อ่า เป็น stone pickaxe แล้ว
Upgrade your pickaxe to make mining easier.
ปูม เออนี่ขุดแล้วเร็วนะ เอ้า หลุดเซิร์ฟ ขออภัยครับ พอดีว่าหลุดเซิร์ฟเฉย อะไรกันครับเนี่ย หลุดเซิร์ฟเฉย งั้น พร้อมกันหรือยัง กับจับโมเดิร์น นะฮะ กับจับ ฆาตกร ผู้ชมพร้อมดูกันหรือยัง กับจับฆาตกรก่อนก่อนก่อน อ่า เราจะไปตามจับฆาตกรกัน นะครับผมในวันนี้ Survivor ในเอ่ยฆาตกร คลิก to play อ่าฮะโมเดิร์น
ชามี่สอง กอยานสามพันหนึ่งร้อย
Castle Tower แน่นอนครับ ว่าต้อง Castle Tower กับตอนนี้เราเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เลเวลเจ็ดเหรอ โอเคครับ เลเวลเจ็ด แล้ว
Voting has ended. Backroom Voice
Backroom เหรอ เล่น Backroom กันเหรอ แต่มันอยู่ช่วงไหน ลืม แต่คงได้เป็นคนธรรมดาแล้ว
Murderer Eliminate all player with no teaming. Teamer will be banned.
มันฟันยากนะ ในแบบเนี้ย คือมันคลิกยากนะ
Eliminate all player without getting caught. You may only hurt player with your weapon.
แบบพอน
You found the soul of Wu สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า Good work, Hunter. ยู ดี
โอ้ย เชี่ยเลย
You will be taken.
อ่ะเว้ยขอโทษครับคำหยาบ ขออภัยครับ แค่นี้แหละครับ